ป้าแพทสวัสดีค่ะ เจอกันกับเกม LOK League of King King of Glory แล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ อยู่กับตัวเจ้าแม่นาคีนะคะ แพทไม่รู้ว่าชื่อมันชื่อตัวอะไรนะ แต่แพทก็ขอเรียกเจ้าแม่นาคีแล้วกัน ก็นะคะ เราจะมาดู skill กันก่อนนะ เดี๋ยวขอปิด ยังไงอะปิดไอ้ตรงเนี้ย ปิด AI ให้มันหยุดอะ โอเคหยุดละ โอเค งั้นเรามาดูที่ skill ติดตัวของเจ้าแม่นาคีกันเลยดีกว่านะคะ นี่คือแพทก็แปลเองเหมือนกันนะ แปลตามความเข้าใจ แปลตามGoogle แปลภาษาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเลยนะคะ มาดู skill ติดตัวของเขานะ skill ติดตัวของเขาเนี่ย ลูกบอลแห่งความมืด ที่สร้างจาก skill 1แล้วก็ ulti ทุกลูกน่าจะสร้างความเสียหายเวท 100บวก 3% ของพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูบวกอีก 50% โบนัสเวท แล้วก็ดูดเลือด 3% จากความเสียหายที่ทำได้ ก็ตามนี้ก็เขียนไปเยอะนะคะ ใน skill ติดตัว แต่แพทก็แปลได้ประมาณนี้แหละนะ ก็ อาจจะเพิ่มหรือว่าจะน้อยกว่านี้ก็ต้องขออภัยนะคะ งั้นเรามาดู skill 1ดีกว่า skill 1เนี่ยจะระเบิดพลังรอบตัวทำความเสียหายเวท บวก 40% โบนัสเวท และสร้างลูกบอลแห่งความมืด 1 ลูก สามารถสร้างได้สูงสุด 3 ลูกนะคะ นี่คือ skill เนี่ยแบบนี้นะคะ กดมา เดี๋ยวนะขอเปิดนี่ก่อน โอเค 2 3 นี่แบบนี้ค่ะ เนาะ แล้วก็เมื่อศัตรูเข้าใกล้เราก็จะดูดเลือดนั่นแหละตามนั้นนะคะ มาดู skill 2ดีกว่า skill 2เนี่ยยิงลูกบอลแห่งความมืดออกไป สร้างความเสียหายเวทตามจำนวนลูกบอลแห่งความมืด เมื่อยิงออกไปโดนศัตรู ลูกแรกจะลดความเร็วเคลื่อนที่ 50% 1 วิ ลูกที่ 2 จะลดความเร็ว 90% 1 วิ ลูกที่ 3 จะ stun 1 วิ ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ละลูกเนี่ยความแรงของเวทเนี่ยก็แรงเหมือนกันนะคะ ก็มันใช้ลูกที่บินรอบๆตัวค่ะ ยิงออกไปนะ เดี๋ยวแพทจะไปยิงใส่นี่ดีกว่า จะรู้ว่ามัน stun หรือเปล่านะคะ ยิงใส่คีนี่ใส่นี้ดีกว่า เดินอืดมากเลย ยังไม่ได้ใส่ของอะไรเลย เล็งก่อนเดี๋ยวนะเอาประมาณนี้แล้วกัน จะได้ตัว3ลูก 1 2 ลูกที่3นะคะ เห็นไหมคะ จะติด stun นะ เมื่อกี้ขีดส้มๆบนหัวไอ้ศัตรูค่ะ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วก็ถ้าไอเนี่ย ถ้าเราไม่มีลูกบอลรอบตัว skill 2เราก็จะใช้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเรามีปุ๊บเราก็จะใช้ได้เลย โอเค แล้วก็เมื่อเราใช้ skill 1นะคะ ใส่ศัตรูโดนศัตรูเนี่ย พอเรากดปุ๊บอะ cooldown จะลดลงนะคะ เมื่อกี้นี้ cooldown 5 วินะ เนี่ย cooldown 5 วิ แล้วพอแพทไปใส่ไอ้โดนศัตรูอะมันจะลดลงนะ คอยดูสังเกตนะคะ ปึ๊บเห็นไหมคะจาก5วิเหลือ3วิเห็นไหมคะ นี่คือความสามารถของ skill 1นะคะตอนกดใช้ก็ระเบิดพลังนะเห็นไหมคะความสายเวทแล้วก็ความสายเวทต่อเนื่องจากลูกบอลที่โดนด้วยนะศัตรูโดนหลายดอกเลยแล้วก็ cooldown ไวมากนะคะ skill นี้ แพทแนะนำนะคะเริ่มเล่นเกมเนี่ยใช้ skill 1ตั้งแต่ฐานเลยนะจะได้ไม่เปลือง mana เนาะตรงนี้ก็ข้อเสียคือ mana นั่นเอง เจ็บปวดมาก mana ลดอย่างรวดเร็วนะคะเมื่อสร้าง skill 1เนี่ยลูกบอลแต่ละลูกนะคะโอ้โหเสีย mana เยอะมาก เนาะ ก็มาดู ulti ดีกว่า ulti เนี่ยก็จะทำการเชื่อมโยงสัญญาเป็นเวลา 2.5 วินาทีเพื่อสร้างลูกบอลแห่งความมืด3ลูกในระหว่างทำสัญญาเนี่ยทั้ง2คนจะได้รับบาดเจ็บแล้วก็ขยับหรือใช้ skill ไม่ได้ก็เหมือนว่า เราบาดเจ็บทั้ง2คนนะคะเหมือนแบบเสียเลือดทั้งสองอ่ะเนี่ยเห็นไหมเลือดเราลดนะคะแต่ว่าที่เลือดเราเพิ่มเนี่ยเพราะเรามีลูกบอลเวทนั่นเองนะเดี๋ยวปาลูกบอลเวททิ้งไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงตึ๊บ ตึ๊บโอเคนะคอยดูนะคะ ดูเลือดเราจะลดนะคะ ปึ๊บเห็นไหมเลือดเราลดแต่ว่ามันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือเมื่อเรากดใช้ ulti มันจะสร้างลูกบอลเวทลูกบอลตัวนี้ออกมานะคะลูกบอลนี้ก็คือมีคุณสมบัติเมื่อโจมตีถูกศัตรูเราก็จะดูดเลือดให้เราด้วยนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะเลือดเราก็จะลดนะคะ ulti นี่แบบนี้แล้วมี step ด้วยนะคะเมื่อเราใช้ skill 2เนี่ยเราจะเคลื่อนที่ไว ชั่วขณะหนึ่งนะคะความไวการเคลื่อนที่ของเราจะเร็วขึ้นนะคะจะเพิ่มมากขึ้น เนาะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้นี้ก่อนนะ เห็นไหมกลัวเพื่อนๆดูเห็นไหมชัดนะคะว่ามันดูดเลือดจริงๆนะ มันดูดเลือดไม่ใช่สิมันเสียเลือดด้วยนะมันเสียเลือดด้วยว่าใช้ ulti โอเคเดี๋ยวเรา มาเพิ่มอันนี้ให้ดีกว่า ตึ๊ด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  มาดูนะคะว่าแพทจะ item ไหนนะคะ item แนะนำนะก็จะเป็นข้างล่างเดี๋ยวนะขอ เพิ่มเงินหยอดนี่คือ item แนะนำนะคะ คือ item เซตนี้นะคะจะมีรองเท้าเกราะนะคะเสื้อทำความเสียหายเวทที่เมื่อศัตรูอยู่ใกล้นะคะ แล้วก็ไอ้แดงๆนี้มันเพิ่มอะไรวะ จำไม่ได้นะว่าไอ้แดงนี้เหมือนจะอะไร 10% 50% 30% เหมือนจะเพิ่มเลือดเมื่อไม่ได้ต่อสู้ประมาณนี้มั้ง นะคะแล้วก็ไอ้สีฟ้าเนี่ยก็คือ เมื่อศัตรูโจมตีอ่ะจะทำให้เกราะระเบิดนะระเบิดแล้วก็จะลดความเร็วเคลื่อนที่ศัตรู ไอ้สี แล้วก็ไอ้สีเนี้ยไอ้สีนี้ก็จะเป็น เหมือนเมื่อไม่ได้ต่อสู้ละมั้งเมื่อไม่ได้ต่อสู้จะเพิ่มเลือดให้ตัวเองละมั้ง ก็ประมาณนี้ค่ะแพทก็ลืมแล้วนะไปดูเอานะคะก็ ถ้าแพทจะบอกไปเพื่อนๆก็อาจจะลืมเหมือนแพทนั่นแหละ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะตามนั้นนะคะก็ใส่ไปเลยนะคะ <laughs> ก็ลิงก์แปล item นะก็อยู่ด้านล่างคลิปนะคะอ่านได้นะอันสุดท้ายจะเป็นเกราะเลือดเทียมนะคะ แพทจะใส่ โอเคเนาะ เดี๋ยว up skill ให้เต็มก่อนแล้วเรามาจัดการมันกัน ตัวนี้นะคะเป็นสายเป็นแท้งนะคะ ที่ใช้เวทนะคะ เป็นแท้งนะเป็นแท้งนะ ยืนตำแหน่งแท้งเลยนะคะ กด skill 2ไปก่อน เมื่อจะบวกกันละครั้งนะคะ แพทแนะนำให้ใช้ skill 2ไปก่อน นี่ แล้วก็ใช้ skill 1จับนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็1จับเสร็จแล้วก็ใช้ skill 2ต่อ มันเป็นเซต combo อะค่ะ เพราะว่าเมื่อเราใช้ skill 2เนี่ย ความเร็วเคลื่อนที่เราจะเพิ่มขึ้น แล้วก็ความเมื่อเราโดนศัตรูอะความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูก็จะลดลง เราใช้ skill 2พุ่งไปแล้วเราก็วิ่งค่ะรีบวิ่งไปใช้ ulti ใส่ศัตรูเลย เมื่อใช้ ulti ใส่ศัตรูเสร็จ แล้วก็กด skill 2ได้อีกครั้งเพราะว่ามันเพิ่มลูกบอลเวทไงคะ ulti อ่ะก็จะประมาณนั้นนะคะ สังเกตดูดีๆนะ เวลาใช้ skill 2แล้วเราจะวิ่งไวมากนะ ปุ๊บแล้ววิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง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 มาศัตรูค่ะ แล้วก็จับปุ๊บแบบนี้ค่ะพอจับเสร็จเนี่ย skill 2ก็จะ cooldown แล้วนะตืดตืดตืดแล้วก็ใช้ skill 1ค่ะ ถ้าศัตรูไม่หนีก็ใช้ skill 1ต่อนะคะ skill 1มันก็จะ สร้างลูกบอลแล้วก็ทำความเสียหายรอบตัวค่ะ ก็นี่คือเทคนิคนะคะ ก็มีประมาณนี้นะที่แพทจะบอกนะคะ ก็เล่นได้ประมาณนี้แหละโหดเหมือนกันนะตัวเนี้ยไม่ต้องออกของดูดลงดูดเลือดนะมันดูดเลือดอยู่แล้ว แต่ถ้าใครอยากออกก็ออกพวกเจาะเกราะเวทอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวรอนี่ก่อน skill 2ไปตามเคยนะ เปี้ยง เปี้ยง แล้วก็จับแบบนี้นะคะ รอ skill 2แล้วก็ยิง skill 2ต่อค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหรือใครจะกด skill 1รอก็ได้นะ เพราะว่า skill 1มันก็สร้างความเสียหายเวทด้วยไง มันไม่จำเป็นต้องมีลูกบอลมันก็สร้างความเสียหายอยู่แล้วเนาะ งั้นไปลองเล่นกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง เอาละค่ะ มาแล้วเจ้าแม่นาคีนะคะ เรามาลองเล่นกันกับตัวนี้นะว่า Patch No One นะคะ ก็คือ PaPaz Number One นั่นแหละ <laughs> เป็นตัวใหม่ที่สร้างอยู่เซิร์ฟ104มั้งตัวเนี้ย อยู่เซิร์ฟไหนมันก็สามารถเล่นด้วยกันได้นะ ไม่จำเป็นต้องย้ายตามแพทนะคะ ที่แพทย้ายเซิร์ฟก็คืออยากเล่นตัวใหม่นั่นแหละ ส่วนเซต item นะคะ แพทจะใส่พวกนี้แล้วกัน จะใส่คัมภีร์ดูดเลือดนะ เกราะกันเวทรองเท้ากันเวท เกราะเพิ่มความเสียหาย หน้ากากสร้างความเสียหายเวท 8% นะคะ แล้วก็คาถานี้มันเพิ่มอะไรสักอย่างนั่นแหละแพทจำไม่ได้นะ แพทไปอ่านมานี่แพทจัดเองเลยนะ ไม่ได้ตามแรงตามไหล แล้วก็คาถางูนี่ก็คือลดการฟื้นฟูเลือดของศัตรูอะค่ะ 50% ตามนั้นเลย ส่วนอันนี้ก็มีไม่มากนะ แพทจะเอานี้ตัวระเบิดตัวแล้วกัน เหมือนจับเสร็จแล้วก็ระเบิดเปี้ยง แล้วก็ skill 2ต่ออะไรประมาณนี้ คิด combo เอานะคะ ใช้สมองแบบคิดขำๆอะ <laughs> แนะนำให้จัดของที่แพทแนะนำให้จัดก็ยังแนะนำอยู่นะคะ ใครอยากจัดแบบก็จัดได้นะคะ ยิ่งถึกยิ่งดีนะตัวนี้เพราะมันเป็นสายแทงนะคะ แต่นี่แพทก็อยากเล่นแบบกึ่งแทงกึ่งนักฆ่าหน่อยอะค่ะจะได้แบบไม่ได้ยืนไม่ยืนให้เขาแบบตบอย่างเดียวนะคะ เราจะได้ไล่ตบเขาด้วยอะประเด็นน่ะ เพราะว่าเพื่อนๆก็รู้นะถ้าเล่นกับคนจีนหรือคนที่เราไม่รู้จักเนี่ย บางทีเราอาจจะเจอคนไม่โหดแล้วแบบเราต้องแบกค่ะ เพราะฉะนั้นเราเล่นแท้งนะ เราต้องหาอะไรที่แบบฆ่าเขาได้หน่อยนะคะ เผื่อนะ เผื่อเพื่อนเล่นไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย แพทคิดอย่างนี้นะคะ เผื่อไว้เนาะ อย่างน้อยเราก็แบกเผื่อเกมพลิกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ตามนั้นนะคะ สิ่งที่แพทจะอัพนะคะ คืออัพ skill 1ก่อน แล้วอัพในฐานเลยนะคะ ให้มันครบ3ลูกเลยนะ จะได้ไม่เปลือง mana เพราะว่าตัวนี้ mana คือใช้เปลืองมาก แล้ว mana ฟื้นฟูช้าจริงๆ แล้วเราก็ไม่ได้ออกของเวทไงคะ มันก็เลยฟื้นฟู mana ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นก็ เสียยอมสละเวลาเพื่อสร้างลูกบอลแห่งความมืด3ลูกซะก่อนนะคะ เรอกินขนมจีนมาแล้วเลอเลยค่ะ เหมือนมันจะทำให้ท้องอืดนะคะ ขนมจีน เป็นของดองอะเนาะ ไม่มีใครมาช่วยไม่เป็นไรค่ะ เราจัดการตัวเองได้นะคะ เราช่วยตัวเองได้นะ เราไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนช่วยนะคะ นี่เดินเข้ามาแบบนี้เลยนะ เราไม่ต้องกลัวนะ เพราะเลือดเราจะดูดเลือดอยู่แล้วนะ ไอ้บอลเนี้ย เห็นไหมมันจะดูดเลือดเราอยู่แล้ว เราไม่ต้องใส่ใจนะคะ ค่ะ เราถ้าเราอยู่ใกล้เราอยู่ใกล้ศัตรูเกินไปนะ ลูกบอลเนี่ยมันจะไม่โดนศัตรูนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของระยะด้วยนะ ใกล้เกินไปก็ไม่ดีนะคะ นี่ตีมาเลยค่ะ ไม่กลัวค่ะ ดูดเลือดรัวๆค่ะ โอ้โห2ตัวก็ไม่ไหวนะ ถอยตัวก็2ตัวไม่ เปิด skill 2ไปค่ะ slow มันก่อน slow มันก่อน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ 2ตัวก็ไม่ไหวนะ เราก็ยังไม่มีอะไรเลยในตัวเรานะ ก็อย่าห้าวค่ะ อย่าห้าว นี่ เปิด skill 2ไปขู่ศัตรูก่อนนะคะ ให้มันเดินเต่าๆไปนะคะ โอ้ ฝั่งเราเป็นไงค่ะ ได้หัวแรก ฝั่งเราคือหัวแรกของเกมนะคะ อัพ skill ไหนดีอะ อัพ skill 2แล้วกันนะ จะได้แรงๆนะคะ จะได้ขู่ศัตรูได้นะ skill 2เอาไว้ไล่ศัตรูนะ เพราะว่ามันยิงไกลอะค่ะ แบบนี้ เปี้ยง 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 ว่าไงคะ อุ้ย กล้าดียังไงเข้ามาฐาน กล้าดีใครเข้ามาฐาน เข้ามาฐาน เข้ามาฐาน skill 1ค่ะ skill 1เรียบร้อย1ตัว ว่าไงเข้ามาฐาน เข้า2ตัว <laughs> หิวไง หิวไง คิดยังไงจะมาเอาแท้งในฐานวะ คิดยังไงอะคิดว่า damage เยอะขนาดนั้นเนี่ยหรอ ปัญญาอ่อน ไม่ได้กินค่ะ ไม่ได้กิน เดี๋ยวนะ ก็ต้องมายืนรอเนี่ย สร้างลูกบอลแห่งความมืดนะคะ แพทเรียกว่าไข่มังกรแล้วกัน เพราะเวลาใช้ skill 2อ่ะ มันเป็นรูปมังหัวมังกรนะคะ skill 2อ่ะ หัวมังกรพุ่งลงมาใส่พื้นดินอ่ะ โคตรเท่ ตอนนี้เป็นเทพเจ้ามังกรนะ เหมือนเป็นเทพเจ้าของมังกรทางเหนือนี่แหละ ตะวันออก อะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นราชาเป็น number one นะคะ เหมือนจะเป็นแบบ ราชา อันดับหนึ่งราชาที่หนึ่งแห่งทะเลตงไห่ <laughs> อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> นี่นะคะอูไม่ตายไม่ตายเลือดมันเยอะนะ skill เราไม่ใช่ก็อย่างที่ว่านะคะเราแทงนะคะแล้วก็เน้นจับให้พวก carry ให้พวก damage หนักๆอะค่ะมันตีนะคะ เรามีหน้าที่จับให้เขาอย่างเดียวนะ ยังก้ำกึ่งอยู่นะคะว่าคำว่าได้รับบาดเจ็บเมื่อใช้ ulti ทั้งสองฝ่ายเนี่ย เหมือนกับว่าเมื่อเราใช้ ulti อยู่2วินั้นน่ะ แล้ว ฝ่ายศัตรูโจมตีเราคือแบบเพื่อนของฝั่งที่ฝั่งศัตรูโจมตีเราอะ damage ที่โจมตีเราอะจะโดนเราด้วยแล้วก็จะโดนคนที่เราทำสัญญาด้วยณตอนนั้นนะคะ แต่ยังไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่านะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวนะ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  แล้วกลับกันนะคะถ้า ฝ่ายเรานะคะตอนที่เราทำสัญญาแล้วฝ่ายเราอะโจมตีศัตรูที่เราทำสัญญาอยู่เนี่ย เราจะได้รับ damage นั้นด้วยหรือเปล่าอันนี้แพทก็ยังไม่มั่นใจนะคะแต่มันเหมือนมีแบบจังหวะบางจังหวะนะที่ตอนแพทจับอะแล้วเลือดแพทลดแบบรัวๆค่ะ ตอนที่เพื่อนกำลังลุมตีไอ้ตัวนั้นอยู่แต่เลือดแพทก็ลดด้วยนะแพทก็ยังแบบ ก้ำกึ่งอยู่นะคะว่ามันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวอะไรคะอะไรคะไม่กลัวค่ะเดี๋ยว skill 2ไปแล้วก็ตาม step ค่ะตาม step skill 1โอ้ไม่ใช่ skill 1สิ skill 2เต็ม skill 2ต่อแบบนี้เปียงเปียงเปียง skill 1เรียบร้อยค่ะไม่เหลือค่ะลุงเลี้ยงวัวก็ลุงเลี้ยงวัวค่ะเราแทงสายนักฆ่านะคะเราไม่ได้ยืนโง่ๆนะ ก็ตาม step นะคะ skill 2ไปก่อน skill 2เสร็จลูกบอลก็จะหมดแล้วก็ใช้ skill ulti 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 ปุ๊บลูกบอลเราก็จะครบ3ลูกแล้วพอ ulti จบเราจัด skill 2อีกครั้งหนึ่ง หรือว่าถ้า cooldown ยัง skill 2ยังไม่หมดนะคะแล้วกด skill 1ต่อได้เลยกด skill 1ก่อนแล้วก็ skill 2 skill 2แล้วก็ skill 1เหมือนเดิมแบบนี้ค่ะสลับไปสลับมาแบบนี้เพราะว่า skill 1อ่ะเมื่อทำโจมตีศัตรูโดนนะคะมันจะลด cooldown เหลือ3วินาทีนะคะเร็วมากนะคะ skill 1คลิปนี้นะคะจะเป็นความรู้เยอะมากนะเพื่อนๆเก็บเกี่ยวเลยนะตัวนี้ไม่ใช่กากๆนะตัวนี้คือตัวที่เก่งนะคือแทงที่แพทว่าโหดเลยนะคือแทงคือตำแหน่งแทงเลยค่ะมันเป็นแทงเลยแต่โหดมาก damage หนักมากเปิดแบบนี้ไปค่ะแบบนี้แล้วก็วิ่งวิ่งค่ะรีบวิ่ง นี่เรียบร้อยค่ะ1ตัว ว่าไงคะขอรัดได้ไหม รัดไม่ได้ด้วย รัดเจ้าแม่อีกาไม่ได้โอ้ไม่ใช่รัดนักเวทอีกาไม่ได้ ก็ตามนั้นแหละค่ะ step เล็กน้อยนะคะเมื่อใช้ skill 2เนี่ยเราสามารถใช้หนีก็ได้หรือใช้ล่าก็ได้นะคะ ว่า skill 2เมื่อกดใช้ไปเนี่ย เราจะเคลื่อนที่ไวเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ เพื่อนกำลังเอาแล้ว ถึงไหมเนี่ย มานาเราก็จะหมดเหมือนกันนะ รอ ulti เดี๋ยวขอเปิด skill 2ไปก่อน แล้วก็พุ่งไปอย่างรวดเร็ว อ้าวหมดแล้ว รอ ulti ค่ะ ว่าไงคะนักเวทน้ำแข็งนักเวทน้ำแข็งเรียบร้อย คือสบายเนอะเล่นตัวเนี้ยแพทว่ามันแบบ มันชิลกว่าไอ้อีกาเลยนะ <laughs> มันชิลกว่านักเวทอีกาแล้วรู้สึกอะตัวนี้คือสายแทงที่เล่นแบบชิลๆอะค่ะ ไอ้นักเวทอีกาก็คือสาย mage ที่เล่นแบบชิลๆเหมือนกัน รู้สึกว่าสายชิลๆเนี่ยจะมี2ตัวแล้วที่แพทรู้จักนะคะ แต่ก็ยังไม่บรรทงนะ เพราะเรายังไม่ได้ เดี๋ยว skill 2ไปแบบนี้ เดี๋ยวหาศัตรูก่อนไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะทำยังไงดี เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เอาตัวนั้นก่อนแล้วกัน เอาตัวไหนดีเนาะ โอเคใจเย็นเดี๋ยว ulti เรายังไม่มีค่ะ เรายังไม่อยากบวกนี่ skill 1ไปใกล้ๆตัวแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เราดูดเลือดรัวๆนะคะ เรียบร้อยเสร็จเราค่ะ ถ้า damage ศัตรูไม่แรงพอนะคะ เช่นต้นเกมเนี่ย เราสามารถเข้าได้เลยนะ เพราะว่าเรามีดูดเลือดนะคะ เรามีลูกบอลนั้นนะช่วยดูดเลือดตลอดอยู่แล้ว เราไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่โกงมากเลย มีครบเครื่องมาก คนที่ไม่รู้ skill นะอาจจะเล่นไม่ได้นะคะ แต่ถ้าได้รู้หรือได้ดูคลิปแพทแล้วนะ คุณจะรู้แนวทางเทคนิคการเล่นเลยนะคะ ว่ามันเล่นชิลมากๆ เนาะก็ตามนั้นแหละค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ถ่ายไว้ประมาณ 2 วันที่แล้วละมั้ง ก่อนที่แพทจะมาแปล skill อะค่ะ โอ้โห ไปเปิดเว็บจีนแล้วภาษาจีนล้วนๆแล้วแปล โอ้โหกด skill 2ไปไม่เป็นไรค่ะ ไล่ไล่ยังไงก็ทันค่ะยังไงก็ทันยังไงก็ทันดูดยังไงก็ทันยังไงก็ทันทำสัญญากันหน่อยทำสัญญากันหน่อยทำสัญญากันหน่อย เรียบร้อยค่ะ ทำสัญญาเพื่อเปิดดวงตายมทูตนะคะ <laughs> ยังไงล่ะ Death Note ก็มา Death Note ก็มา <laughs> ทำสัญญาแล้วเหมือนเลือดเราก็จะลดด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูดเลือดแถวนี้ก็ได้นี่ ต่อยไปต่อยไป ดูดเลือดรู้สึกว่าดูดเยอะเหมือนกันนะนั่นน่ะ ไม่ใช่3%นั่นน่ะเหมือนจะเยอะนะเหมือนจะ40เหมือนจะ40หรือ90%ได้นะมั้งน่ะ กี่เปอร์เซ็นต์วะ ดู damage ที่ลูกบอลทำได้แล้ว damage ที่เราดูดมานะคะ ลูกบอลทำความสะอาดเวทได้270ได้90ก็มีบางทีก็90บางทีก็200อ่ะ แพทว่าเท่าไหร่เนี่ยแพทกดตีได้ไงประเด็นน่ะเดี๋ยวดูลูกบอลล้วนๆไหมปึ๊บ ลูกบอลล้วนๆก็ลูกบอลล้วนๆคือ270นะคะเราดูดเลือดได้79หรือ80ก็ ประมาณเท่าไหร่ล่ะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ นั่นแหละค่ะประมาณ 30% 20% 30% นั่นแหละค่ะประมาณดูดเลือดนั่นแหละ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะมันเราก็ขออภัยด้วยนะคะแพทก็ รีวิวตามความเข้าใจนะคะที่แพทเล่นมาเนาะก็ได้เท่านี้ก็ โอเคแล้วล่ะ skill 2ไปเบาๆแล้วก็ดูดไว้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ skill 1เบาๆ skill 2เบาๆจะหนีไปไหนคะจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนโอ้โหมันหนีรอดน่ะ กด ulti แพทไม่ได้เล็งนะคะ มันก็เลยไม่โดนมันก็เลยกะทิศทางไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆก็อาจจะได้เปรียบแพทหน่อยถ้าเพื่อนๆเล่นใน มือถือนะคะ แล้วก็พูดเลยนะคะ เกมนี้คือเกมมือถือนะคะ ไม่ใช่เกมคอม ที่แพทเล่นในคอมก็เพราะแพทไม่มีมือถือดีๆไงคะแพทก็เลยเล่นในคอม <laughs> ก็อย่างที่ว่านะคะเล่นในมือถือจะ ดีกว่านะคะ แล้วก็เรื่อง ping เรื่องอะไรเนี่ยแพทก็มีนะ แต่ว่ามันต่อกับสายแลนไงคะ แล้วก็เน็ตแพทดาวน์โหลด50 เมกไง มันก็เลย ไม่ ping ไม่ lag เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นมือถือแต่เน็ตมือถืออาจจะดีกว่าเน็ต Wi-Fi มากกว่าเป็นเท่าตัวเลยนะคะ เพราะว่าเกมมันทำมาเพื่อมือถือเนาะ ก็ลองเปิด 4G ลองใช้ 4G ดูอะค่ะ ก็อาจจะเร็วเหมือนกันนะ เพราะว่ามันบางทีมันก็เหมือนเซิร์ฟอะค่ะ เพราะว่าเกมนี้ก็วันหนึ่งคนเล่นก็อย่างที่ว่านะคะ 80 ล้านคนนะบางวันน่ะ คือคนเล่นเยอะเนาะคนเล่นเยอะเกมนี้คนเล่นเยอะกำลังฮิตนะคะ ในจีนกำลังมาเลยเกมเนี้ย กำลังโด่งกำลังดังเลยนะ ขอดูดก่อนนักเวทน้ำแข็งจะไปไหนจ๊ะ ulti อ๋อไม่ใช่ ulti สิหลงพูดว่า skill 2เป็น ulti อยู่ได้อะเพราะ skill 2มันดูอลังการอะมันดูอลังการอย่างกับ ulti เลยค่ะ แล้วตัวนี้ก็ฟาร์มดีเหมือนกันนะ ยืนทนๆนะคะ ยืนฟาร์มยืนตีอันเนี้ย สบายค่ะกด skill 1รัวๆถ้าแบบว่า ถ้าไม่ห่วง mana หมดนะ เออ <laughs> ส่วนมาก mana หมดอย่างรวดเร็วนะแพทก็พยายามกดเพิ่ม mana เรื่อยๆก็คือกดไอ้เพิ่มเลือดนั่นแหละ แต่ วัตถุประสงค์ส่วนใหญ่จะเป็นเพิ่ม mana มากกว่า ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะนักเวทน้ำแข็ง เป็นไงคะ เดี๋ยวจะตี stun ตี เอ้า stun โอ๊ยเมื่อกี้มี2ลูกเหรอ ก่อนจะใช้ skill 2นะดูให้มันครบ3ลูกนะคะ เพราะว่าเพื่อ อะไรเพื่อประสิทธิภาพที่ ดีนะคะ เดี๋ยว ยิงไปเบาๆค่ะ เหมือนกันติเลย skill 2เปี้ยงเปี้ยงโอ้โหน่าจะ900เลยนะ ไม่ใช่เบาๆไม่ใช่เบานะคะ skill 2ไม่ใช่เบานะแพทบอกไว้ก่อน ขอลูกบอลเต็มก่อนแล้วก็เนี่ย ใช้ป่วนใช้แบบเนี่ยโอ้โห อย่างแรงค่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆเอาแวนจะเข้าหลังเหรอเดี๋ยวขอลูกบอลก่อน ดูดก่อนละกันไม่งั้นก็ดูดก่อนแล้วกันดูดก่อนแล้วกันดูดก่อนละกัน เพื่อนเราเยอะขนาดนี้ยังกล้าเข้าอยู่เนาะแวนเนาะ เรียบร้อยก็เสร็จเรานะ เลือดตัวนี้ไม่ลดง่ายหรอกค่ะถ้ามี monster มีพวกอันนี้ให้ดูดเลือดไว้เรื่อยๆนะคะ ไม่ลดง่ายๆโหเกมนี้น่าจะชิลนะคะน่าจะจบง่ายอยู่เนี่ยเผลอๆจะ end ด้วยซ้ำเนี่ย <laughs> อยู่กับไอ้นักเวทอีกานะคะโอ้โหสองตัวนี้คือนักเวทสายดูดเลือดเลยนะคะ โคตรเท่อะ นี่เดี๋ยวนี่ ดักศัตรูไว้ก่อนเปิด skill 2ดักศัตรูไว้นะ อ๋อเพิ่มเลือดให้ ก็ขอบคุณมากนะเพื่อนนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเอาแข็งแล้วเดี๋ยว skill 2ไปเบาๆค่ะ เปียงเปียง ถอยก่อนเพื่อนไม่ไหวก็ถอยนะเพื่อนนะ อย่างที่ว่านะคะ skill 2เราเพิ่มความเร็วให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใช้หนีก็ได้ใช้ล่าก็ดีนะคะ เอานวัติกาว่าไง ถอยสิ ถอยสิ ยังไงยังไงยังไง ยังไงเดี๋ยว1 2 3โอเค เพื่อนหนีได้ไหมเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวจะดูดให้นะดูดนะ ดูดให้นะดูดให้ดูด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 เรียบร้อยค่ะ เสร็จเราแล้ว น่าจะเสร็จเราแล้วนะคะ แบบนี้ ได้ลาดไหมได้ลาดไหม <laughs> โอเคค่ะ ได้ลาด ได้ลาดมอทอสนะคะ จะแม่หนาขี้นะคะ ขั้นโหดนะตัวนี้ ไปยังไปยัง หู damage เป็นนัดละ700 1,000แล้วก็1,200นะคะ skill 2แรงมาก จบแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะกับเจ้าแม่นาคีนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แพทด้วยนะ กดลูกกระดิ่งด้วยนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ได้ MVP ไหมเนี่ย MVP ไหม MVP ไหม โอ้น่าจะ MVP แหละ โอ้เวล13 level up ด้วยนะคะ ได้ MVP นะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าแพทจะรีวิว แล้วหาเทคนิคตัวอะไรมาให้ดูให้ชมนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมอีกครั้งนะคะ บ๊ายบาย